สวัสดีนะคะทุกท่านก็ขอเป็นตัวแทนของบ้านทบนะคะ ซึ่งก็เดินทางมาจากถ้ำเขาภูพานสกลนครมาถึงเมื่อเช้านะคะ ในนามของตัวแทนบ้านททบนะคะ ก็ขออวยพรให้น้องถังเบียร์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่วิ่งตามหาฝันมาหลายๆ ปีนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จโด่งดังไปมากๆยิ่งขึ้น แล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้พบเจอแต่คนที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ให้สมหวังทุกอย่างเลยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ททบก็ขอยืนยันนะคะว่าจะรักและสนับสนุนน้องถัง แล้วก็ถังเบียร์ไปตลอดค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับมีใครไหมมีใครไหมครับใครที่จะให้ของน้องให้ตอนนี้ได้เลยนะเดี๋ยวน้องจะกล่าวขอบคุณเอาปิดท้ายและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะครับ ที่ พี่ครับหันมาทางนิดนึงครับใครที่จะมอบฝ่ายน้องแล้วถ่ายรูปครับนะผมไม่มีใคร เดี๋ยว
พี่อิ๋มพี่เมย์ป้าติ๋มพี่เดือนพี่น้ำ
ครับ
อันนี้ของใครบ้างครับ ออกมาหน่อยเร็วฮะ
เดี๋ยวเรามอบของขวัญเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กกัน เดี๋ยวเราเป่าเค้กกัน ครับ ก็มอบของขวัญกันเลยนะครับมอบของขวัญกันเลยใครจะให้น้องก็เชิญและใครจะร่วมทำบุญอีกกล่องมีอยู่ตรงนู้นนะครับนะหยอดใส่กล่องนะครับทำบุญแต่ถ้าใครจะให้น้องไว้ใช้ก็เอาให้กับตัวนะครับอย่าไปใส่กล่องนะครับ นะ กล่องทำบุญครับ คุณบุ้ง พี่ป๊อกเชิญครับพี่ป๊อกเชิญ คนสวยนครปฐม คนบ้านเราคนนครปฐม ครับ ให้ของขวัญให้กับน้องให้เป็นปัจจัยก็ให้กับน้องนะครับแต่ว่าถ้าจะทำบุญใส่กล่องนะครับทำบุญใส่กล่องเลยครับเพราะเงินทุกบาทตังค์ทำบุญนะครับในกล่อง
คุณพ่อเดี๋ยวก็จะแบบมารับของขวัญ